ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อสังคมเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะในระบบเศรษฐกิจของประเทศ จึงได้กำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการโรงงาน กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดมาตรฐานการดำเนินงาน เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการโรงงานดังกล่าว ตามมาตรการ Good Factory Practice จี เอฟ พี เพื่อให้สถานประกอบการโรงงานได้ประเมินตนเอง ออนไลน์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้ในการเยี่ยมประเมินในพื้นที่จริง ออนไซต์ และใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งมาตรการ Good Factory Practice มีองค์ประกอบ ห้า ส่วนที่สำคัญได้แก่ ด้านการป้องกันโรค ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ด้านการเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดในวงกว้าง Early Control การเตรียมความพร้อมการดำเนินการตามมาตรการ Bubble and Seal และแนวทางการปฏิบัติกรณีพบผู้ป่วยยืนยันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
ส่วนที่หนึ่ง ด้านการป้องกันโรค หนึ่ง จัดตั้งจุดคัดกรอง ได้แก่ วัดอุณหภูมิ บันทึกไทม์ไลน์ แบบบันทึกรถเข้าออกผู้มาติดต่อ รับส่งสินค้าบริเวณทางเข้าพื้นที่สถานประกอบกิจการ หรือโรงงาน มีการรักษาระยะห่าง และสวมหน้ากากอนามัย พร้อมทั้งใช้โปรแกรมการประเมินตนเอง ไทยเซฟไทย หรือโปรแกรมหรือแบบคัดกรองที่สถานประกอบกิจการโรงงานจัดทำขึ้น สอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกคนก่อนเข้าภายในบริเวณสำนักงาน องค์กร สถานประกอบกิจการ โรงงาน หากพบผู้ที่มีอุณหภูมิร่างกายมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ถือว่ามีไข้ไม่อนุญาตให้เข้า และให้อยู่ในพื้นที่กักตัวชั่วคราว หรือให้กลับไปสังเกตอาการที่บ้าน หากมีอาการผิดปกติให้ไปทำการตรวจยืนยัน และส่งต่อไปสถานพยาบาลโดยทันที สาม มีมาตรการการติดตามข้อมูลของผู้ปฏิบัติงาน และผู้มาติดต่อ มีการเก็บข้อมูลการเดินทาง ไทม์ไลน์ กรณีที่มีความเสี่ยง การใช้แอปพลิเคชันตามที่ราชการกำหนด เช่น โปรแกรมไทยชนะ หรือใช้แบบบันทึกการเข้าออกตามที่สถานประกอบกิจการ โรงงานกำหนด รวมถึงการสแกนนิ้ว หรือสแกนบาร์โค้ด สี่ ให้ผู้ปฏิบัติงานและผู้มาติดต่อสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา จัดให้มีอุปกรณ์ป้องกันตนเองเพิ่มเติมสำหรับผู้ปฏิบัติงาน เช่น ถุงมือ เฟซชิลด์ เป็นต้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่ทำ ห้า จัดให้มีจุดล้างมือพร้อมสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ไว้บริการในบริเวณต่างๆ เช่น ทางเข้าออก จุดลงเวลาทำงาน ช่องบริการลูกค้า สำนักงาน ห้องน้ำห้องส้วม บริเวณที่นั่งรับประทานอาหาร สำหรับผู้ปฏิบัติงานและผู้มาติดต่ออย่างเพียงพอ หก มีมาตรการควบคุมจำนวนผู้ปฏิบัติงาน โดยลดการรวมกลุ่มระหว่างบุคคล เช่น หลีกเลี่ยงการจัดประชุมที่มีผู้ร่วมประชุมจำนวนมาก จัดห้องประชุมให้มีอากาศถ่ายเทสะดวก และเว้นระยะห่าง แบ่งกะการทำงาน จัดเวลาทำงาน เวลาพัก และเวลารับประทานอาหารให้เหลื่อมเวลากัน ใช้แผ่นพลาสติกกั้น ปรับที่นั่งไม่ให้เผชิญหน้าโดยตรง มีการรักษาระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ระหว่างปฏิบัติงาน การใช้เครื่องตรวจสอบเวลาเข้าออกการทำงาน โดยการสแกนหน้า แทนเครื่องสแกนลายนิ้วมือ เพื่อลดการสัมผัส เจ็ด จัดให้มีการเว้นระยะห่าง หรือกั้นด้วยแผ่นใสหรือวัสดุอื่นๆ ในบริเวณที่มีการใช้พื้นที่ร่วมกัน เช่น สำนักงาน ลายการผลิต สถานที่รับประทานอาหาร พื้นที่ส่วนกลาง หรือรถรับส่งพนักงานเป็นต้น แปด ประชาสัมพันธ์ อบรมให้ความรู้ สื่อสาร ชี้แจงให้ผู้ปฏิบัติงานทราบขั้นตอน วิธีปฏิบัติ และมาตรการในการควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ใช้สถานที่ทำงาน และให้คำแนะนำสื่อสารประชาสัมพันธ์การป้องกัน และลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายเชื้อโรค และกำกับดูแลให้ผู้ปฏิบัติงาน ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด เช่น Morning Talk ก่อนเข้าปฏิบัติงาน การประชุมชี้แจง หรือการสื่อสารผ่านช่องทางไลน์กลุ่มเป็นต้น เก้า การเฝ้าระวังและปฏิบัติตามคำแนะนำการเฝ้าระวังคัดกรองโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงแรงงาน กรณีมีแรงงานข้ามชาติ ให้มีการเฝ้าระวังและปฏิบัติตามคำแนะนำ ดังนี้ จัดบริเวณที่พักแยกโซนที่พักพนักงานระหว่างกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยงอย่างชัดเจน ห้ามบุคคลภายนอกเข้าออก ห้ามมีการเคลื่อนย้ายแรงงาน บริการซื้อและจัดส่งอาหารรายสัปดาห์ มีสื่อประชาสัมพันธ์ปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า หลากหลายภาษาสำหรับแรงงานข้ามชาติ สิบ แผนป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อรองรับกรณีพบพนักงานติดเชื้อ มีการจัดตั้งคณะทำงานควบคุมป้องกันโควิด สิบเก้า ในหน่วยงาน ประชุม ซักซ้อมแผน และความเข้าใจในการดำเนินงาน ตามแผนป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัส สองพันสิบเก้า เพื่อรองรับกรณีพบพนักงานติดเชื้อ
ส่วนที่สอง ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม หนึ่ง มีการทำความสะอาดสถานที่ทำงาน ห้องสำนักงาน และลายการผลิต บริเวณพื้นผิว และอุปกรณ์ที่มีการสัมผัสร่วมกัน เช่น พื้นที่โดยรอบ พื้นผิวสัมผัส เครื่องใช้และอุปกรณ์ต่างๆในพื้นที่ส่วนกลาง บริเวณที่มีคนใช้ร่วมกันจำนวนมาก เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได ลูกบิดประตู อาจฆ่าเชื้อด้วยโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องใช้และอุปกรณ์ต่างๆในกระบวนการผลิต ทำความสะอาดทุกรอบการปฏิบัติงาน บริเวณและภายในห้องส้วม ทำความสะอาดอย่างน้อยวันละสองครั้ง และจัดให้มีสบู่ เจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมืออย่างเพียงพอ สอง จัดให้มีภาชนะรองรับขยะมูลฝอยประเภทต่างๆ ที่มีฝาปิด พร้อมติดป้ายแสดงประเภทขยะมูลฝอยให้ชัดเจน กำหนดให้มีจุดรวบรวมเพื่อรอไปกำจัดอย่างถูกต้อง เช่น ขยะทั่วไป ขยะติดเชื้อ และขยะอันตราย สาม จัดให้มีการระบายอากาศที่เหมาะสม โดยตรวจสอบประสิทธิภาพและทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศให้อยู่ในสภาพดีอยู่เสมอ ในห้องสำนักงาน ห้องประชุม ห้องละหมาด ห้องพยาบาล ควรเปิดประตูหน้าต่างเป็นระยะเพื่อให้อากาศถ่ายเท สี่ ทำความสะอาดยานพาหนะทุกเที่ยวการเดินทาง กรณีมีรถรับส่ง พนักงานต้องสวมหน้ากากอนามัยและรักษาระยะห่าง ตรวจสอบอุณหภูมิร่างกายก่อนขึ้นรถ ติดตั้งเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อในรถ ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อในรถทุกวันหลังการใช้งาน และจำกัดจำนวนคนภายในรถไม่ให้แออัด ห้า กรณีสถานประกอบกิจการโรงงาน มีสถานที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม สถานที่รับประทานอาหาร ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำด้านสาธารณสุข ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับสถานที่จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มได้แก่ กำหนดให้มีจุดพักรับประทานอาหารให้ชัดเจน จัดให้มีการเหลื่อมเวลาพัก จำกัดเวลาในการใช้พื้นที่ รักษาระยะห่าง มีสัญลักษณ์ห้ามนั่งและใช้แผ่นใสกั้น จัดให้มีจุดล้างมือด้วยสบู่เพื่อล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหาร กำหนดเส้นทางการเดิน รวมทั้งจุดนั่ง เดิน ยืน หรือพักรอให้ชัดเจน แยกสำรับอาหารหรือจัดเป็นชุดเดียว รวมทั้งใช้แก้วน้ำ จาน ชาม ช้อนส้อม ของส่วนบุคคลเพื่อลดการใช้อุปกรณ์ร่วมกัน ทำความสะอาดก่อนและหลังการใช้โต๊ะและเก้าอี้ทุกครั้ง หก กรณีสถานประกอบกิจการโรงงานมีหอพักสำหรับผู้ปฏิบัติงาน ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำด้านสาธารณสุข ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำหรับหอพัก กำหนดให้มีทางเข้าออกหอพักจุดเดียว พร้อมจัดตั้งจุดล้างมือบริการสบู่และเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ
ส่วนที่ สาม การเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดในวงกว้าง หนึ่ง มีการจัดตั้งทีมเพื่อประเมินความเสี่ยง และสังเกตอาการพนักงานเมื่อเกิดการติดเชื้อ โดยมีหลักฐาน การแต่งตั้งมอบหมายอย่างชัดเจน มีรายชื่อผู้ประสานงาน และเบอร์โทรของสถานพยาบาลที่สามารถติดต่อได้ สอง มีการประเมินกลุ่มเสี่ยงผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อ เพื่อแยกออกจากพนักงานทั่วไป โดยใช้แบบประเมินหรือแบบคัดกรอง และส่งต่อกรณีพบพนักงานที่เจ็บป่วยหรือต้องสงสัย สาม มีการคัดแยกกลุ่มเสี่ยง กลุ่มผู้สัมผัส โดยดำเนินการเฝ้าระวังอาการ มีแผนการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับประเภทกลุ่มเสี่ยง โดยเน้นกลุ่มเสี่ยงสูง เช่น การอนุญาตให้กลับไปทำงานที่บ้าน หรือกักตัวเพื่อสังเกตอาการ สี่ มีแผนดำเนินการสุ่มตรวจหาผู้ติดเชื้อ หรือการสุ่มตรวจเชิงรุกในสถานประกอบกิจการ โรงงาน กรณีที่มีการติดเชื้อในสถานประกอบกิจการ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้รับการตรวจหาเชื้อ โดยสถานประกอบกิจการมีแผนการตรวจหาเชื้อ ร่วมกับสถานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ ห้า มีแผนการสื่อสาร หรือซักซ้อมความเข้าใจในการดำเนินงานในสถานประกอบกิจการ โรงงาน ถ่ายทอดนโยบาย มีมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการระบาดในวงกว้างให้แก่พนักงาน เช่น ประกาศแผนผ่านการสื่อสารและดำเนินงาน บอร์ดประชาสัมพันธ์ เสียงตามสาย Morning Talk Safety Talk หรือแอปพลิเคชัน เช่น ไลน์กลุ่ม เป็นต้น
ส่วนที่สี่ การเตรียมความพร้อมการดำเนินการตามมาตรการ Bubble and Seal หนึ่ง มีสถานที่แยกสำหรับจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามภายในสถานประกอบการโรงงาน อาจเป็นอาคารหอพักหรือเป็นพื้นที่โล่งที่สามารถจัดทำเป็นโรงพยาบาลสนามได้ สอง มีสถานที่พักและการจัดรถรับส่งพนักงานตามมาตรการการบริการรถรับส่งแยกประเภทดังนี้ กรณีการเดินเท้าไปกลับ ต้องมีผู้ควบคุมระหว่างการเดินทาง กรณีใช้รถรับส่ง มีจุดบริการรับส่งที่ชัดเจน มีผู้รับผิดชอบควบคุมการเดินรถและกำหนดเส้นทางการเดินรถ กรณีใช้รถส่วนตัว มีการควบคุมเส้นทางเฉพาะที่ทำงานและที่พัก พร้อมทะเบียนรายชื่อหัวหน้าผู้ควบคุมผู้รับผิดชอบแต่ละส่วน สาม มีบุคลากรและการบริหารจัดการ เพื่อรองรับการดำเนินงานตามมาตรการ มีทีมงานและผู้รับผิดชอบงานที่ชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน เช่น คณะทำงานหรืออาสาสมัคร อสมโรงงาน สี่ มีการสื่อสารการสร้างความเข้าใจเรื่องมาตรการ Bubble and Seal ให้พนักงานและครอบครัว และมีส่วนร่วมในการทำมาตรการ เนื่องจากต้องอาศัยความร่วมมือในการดำเนินการ จัดให้มีผู้รับผิดชอบหลักที่ชัดเจน มีช่องทางการสื่อสาร มีหลักฐาน เช่น ประกาศ แผนผังการสื่อสารและดำเนินงาน บอร์ดประชาสัมพันธ์ เสียงตามสาย Morning Talk Safety Talk หรือแอปพลิเคชัน เป็นต้น ห้า มีการประสานงานและสื่อสารกับชุมชน กรณีพบผู้ติดเชื้อเป็นพนักงานในโรงงาน หรือกรณีทำ Bubble and Seal ของสถานประกอบกิจการโรงงาน เพื่อสร้างความเข้าใจอันดีระหว่างสถานประกอบกิจการและชุมชน มีตัวแทนสถานประกอบกิจการที่เป็นผู้รับผิดชอบหลักที่ชัดเจน มีหลักฐานการประสานงานกับผู้นำชุมชน หรือหน่วยบริการสาธารณสุขในพื้นที่ดำเนินการแทนได้ มีหลักฐานช่องทางการสื่อสารเช่น ไลน์ โทรศัพท์ หนังสือแจ้งชุมชน ประกาศ เป็นต้น
ส่วนที่ ห้า แนวทางปฏิบัติ กรณีพบผู้ป่วยยืนยันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หนึ่ง แจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่ภายใน สาม ชั่วโมง นับตั้งแต่พบผู้ป่วย เพื่อให้ดำเนินการสอบสวน ป้องกัน และควบคุมโรค โดยสถานประกอบการต้องดำเนินการตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ หรือคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด สอง พิจารณาหยุดกิจกรรม หรือให้บริการในแผนกที่มีพนักงานป่วย ด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือปิดสถานที่ตามที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคกำหนด สาม คัดกรอง คัดแยก การส่งต่อในกรณีพบพนักงานเจ็บป่วย หรือพนักงานที่มีความเสี่ยงเพื่อเข้ารับการตรวจวินิจฉัย และรักษาในโรงพยาบาล พร้อมทั้งติดตามผล มีมาตรการการกลับประเมินเข้าทำงาน โดยใช้หลักการการจัดการโควิด สิบเก้า ในโรงงาน Bubble and Seal ซีลใช้กับโรงงานที่พนักงานสามารถพักในโรงงานได้ เอื้อต่อการใช้มาตรการคาดว่าใช้เวลา ยี่สิบแปด วันจะสามารถควบคุมโรคได้ บับเบิลใช้กับโรงงานที่พนักงานพักอยู่นอกโรงงาน มีการควบคุมโรคที่ยากกว่า ขอความร่วมมือเจ้าของโรงงาน นำพนักงานมาอยู่ในโรงงานให้มากขึ้น หรือจัดหาที่พักพนักงานให้อยู่ในสถานที่ที่กำหนดควบคุมได้ เช่น หอพัก พร้อมให้โรงงานดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรค นอกจากนี้ควรประสานฝ่ายปกครอง และฝ่ายความมั่นคงเข้าร่วมควบคุมพื้นที่ตามแผน การปิดโรงงานให้พิจารณา หากพบว่ามีการสัมผัสกับผู้ติดเชื้ออย่างกว้างขวาง ทำให้ต้องกักตัวผู้ปฏิบัติงานเป็นจำนวนมาก หรือพบว่าโรงงานหรือสถานประกอบการอาจเป็นแหล่งเพาะเชื้อ หรือไม่สามารถควบคุมโรคได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด สี่ ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อบริเวณพื้นที่โดยรอบ พื้นผิวโดยเฉพาะจุดสัมผัสร่วม เช่น ลูกบิด ประตู โต๊ะ ราวบันได เก้าอี้ อ่างล้างมือ ห้องน้ำ ห้องส้วม รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำงาน ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆ ไม่แนะนำให้พ่นยาฆ่าเชื้อ เนื่องจากการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแบบละอองฝอย หากทำไม่ถูกวิธี หรือไม่มีการป้องกันที่ดี จะก่อให้เกิดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคได้
สถานประกอบการโรงงานที่สามารถปฏิบัติตามมาตรการ Good Factory Practice หรือมาตรการ จี เอฟ พี ได้ครอบคลุม ห้า ด้านดังกล่าวนี้อย่างเคร่งครัด จะสร้างความเชื่อมั่นในการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถประคองกิจการดำเนินธุรกิจต่อไปได้อย่างมั่นใจ